รวมถึงพี่น้องประชาชนเพื่อเข้าใจตรงกันในเรื่องของไทม์ไลน์แล้วก็การปฏิบัติหน้าที่ของรัฐบาลในชุดปัจจุบันด้วยนะครับ
ถ้าสมมติเขายังจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ในไทม์ไลน์ก็เลยไปสิงหาอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้ใช่ไหม
คือในส่วนของการรับรองตรงนั้นเนี่ยต้องอยู่ภายใน60วันอยู่แล้วตรงนั้นเนี่ยชัดเจนและหลังจากนั้นเนี่ยก็คือจะมีการเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรซึ่ง
ก็มากดดัน
ก็กำหนดไว้ว่าหลังจากที่มีการเรียกประชุมแล้วเนี่ย เมื่อมีการเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรแล้วการที่จะเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่ได้กำหนดระยะเวลาไว้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยรัฐบาลก็คงทำหน้าที่ต่อไปไม่ว่าในส่วนของนโยบายในอนาคตเนี่ยอาจจะเกิดอะไรขึ้นมาก็ตามเนี่ยเราคงดำเนินการในลักษณะที่กกต.ให้กำหนดไว้อยู่แล้วว่า1ก็คือว่าจะไม่ใช้ในส่วนของงบประมาณนะครับที่ยังไม่ได้อนุมัติจากกกต.และ2ก็คือการที่จะดำเนินนโยบายอะไรต่างๆก็คงต้องรอ รัฐบาลชุดใหม่เข้ามาอยู่แล้วนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยตลอดระยะเวลากว่าเกือบ 3-4 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้ดำเนินการอย่างเคร่งครัดในเรื่องนี้นะครับอย่างเช่นเรื่องของการที่เราลดค่าไฟนะครับเราก็มีการดำเนินการส่งไปให้กกต.เรื่องของการโยกย้ายบุคลากรต่างๆก็มีการส่งให้กกต.เพื่อที่จะขอให้อนุมัติกลับมา
แสดงว่าการออกมาพูดว่าไม่เก็บข้าวเก็บของตรงนี้คือน่าจะเกินเลยไป
คือที่มีออกมาพูดว่ารัฐบาลไม่โชว์สปิริตแล้วก็ไม่มีการมอบหมายหรือว่าไม่มีการดำเนินการในลักษณะเหมือนเตรียมเก็บของเพื่อที่จะออกจาก ทำเนียบรัฐบาลหรือต่างๆเนี่ยผมว่าเป็นการพูดที่อาจจะเกินกว่าเหตุนะครับเพราะว่าณตอนนี้เองเนี่ยในส่วนของการจัดตั้งรัฐบาลทุกคนก็กำลังให้กำลังใจอยู่นะครับอยากให้พรรคการเมืองที่ได้มีการ รวบรวมเสียงของ ผู้ที่ประชาชนให้การเลือกตั้งมาเนี่ยเราก็อยากให้ดำเนินการให้เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยท่านนายกรัฐมนตรี กล่าวอยู่เสมอว่าณตอนนี้ท่านจะไม่ไปก้าวล่วงนะครับแล้วก็ท่านก็จะให้ทางด้านพรรคการเมืองที่ได้รับความ เรียกว่า จากพี่น้องประชาชนเนี่ยได้เดินหน้าอย่างเต็มที่นะครับเพียงแต่ว่าให้ระมัดระวังในเรื่องของระเบียบต่างๆเท่านั้นเองนะครับที่ท่านเองให้ข้อสังเกตเช่นการเรียก ข้าราชการหรืออะไรต่างๆไปแค่นั้นเองนะครับ
แสดงว่ายังไม่เก็บของจนกว่าจะ มีการตั้งรัฐบาล
คือรัฐบาลชุดนี้ยังไงก็คงต้องทำหน้าที่จนกว่าจะมีครม.ชุดใหม่ประเด็นนั้นเนี่ยก็คือว่าประเด็นที่อยากให้ไทม์ไลน์เนี่ยเข้าใจตรงกันนะครับไม่ใช่ว่าณวันที่มีการเลือกนายกรัฐมนตรีแล้วตรงนั้นก็ยังถือว่ายังไม่เสร็จสิ้นนะครับต้องให้มีการฟอร์มคณะรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีเข้าเฝ้าเพื่อถวายสัตย์ตรงนั้นนะถึงจะเรียกว่าเป็นการยุติในส่วนของรัฐบาลปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ได้มีเหตุมีผลอะไรเลยที่ตอนนี้เราจะต้องเก็บข้าวเก็บของหรือว่าโชว์สปิริตในการที่จะไม่มาทำงานนะตอนนี้เราคงต้องเข้ามาทำหน้าที่แม้กระทั่งตามกระทรวงต่างๆรัฐมนตรีท่านรองนายกก็ยังเข้ามาทำงานที่ทำเนียบอย่างนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ
รักษาการ
พี่เจมส์ กรณีการไม่มีไทม์ไลน์เรื่องนายกเนี่ย เขาก็มาว่าเราไม่ได้ถ้าเขาเลือกกันไม่ได้เองอะ ทำความเข้าใจ
คือในเรื่องของการที่ว่าหลังจากมีการเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎร มีการเลือกรองประธานสภาคนที่1คนที่2แล้วเนี่ยหลังจากนั้นก็จะเป็นหน้าที่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่จะรวบรวมเสียงหรือว่ามีการพูดคุยกันจะเป็นผ่าน พรรคร่วมที่จะแสดงเจตจำนงที่จะจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยเพื่อที่จะเสนอชื่อนะครับซึ่งหากตรงนั้นเนี่ยไม่สามารถดำเนินการได้รัฐบาลชุดนี้ก็ยังทำหน้าที่ต่อไปโดยมันไม่มีกำหนดเวลานะครับว่าจะต้องเสร็จสิ้นภายในเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นถ้าหาไม่ได้รัฐบาลชุดนี้ก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่ต่อไปเรื่อยๆอันนี้เป็นเรื่องของระเบียบเป็นเรื่องของกฎหมายที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญอยู่แล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นมันยังไม่ต้องรีบเก็บของ
นะครับ <laughs> โอเคจ้า